สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง Bulldog TV นะครับนะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับโลกอันสมบูรณ์มา ในโลกนี้เนี่ยผู้ฝึกตนหลายคนเนี่ยสั่นสะท้านจากภายในใบหน้าของพวกเขาก็ซีดเผือกหวาดกลัวอย่างรุนแรงรู้สึกถึงคลื่นแห่งความกลัวจักรวาลนี้เต็มไปด้วยดวงดาวกำลังถูกทำลายไปจริงๆต่อหน้าต่อตาพวกเราดวงดาวที่ใหญ่พุ่งชนโลกภูเขาถล่มทะเลคำรามราวกับว่าจุดจบของโลกกำลังเคลื่อนลงมา มันเป็นเพราะว่านี่ไม่ใช่แค่ดวงดาวหนึ่งดวงหรือสองดวงแต่เป็นดวงดาวทั้งหมดบนท้องฟ้ากลับตกลงมาพร้อมกันทุกสิ่งทุกอย่างพุ่งเข้าหาเก้าสามสิบพิภพในครั้งเดียวไม่มีคนตะโกนวิญญาณพวกเขาสั่นเทาล้มลงกับพื้นอย่างอ่อนแรงวิธีการที่ยอดเยี่ยมช่างเป็นรอยประทับแก่นแท้แห่งสวรรค์ที่ทรงพลังจริงๆภายในดินแดนแห่งการปิดผนึกนั้นเสียงถอนหายใจได้ดังชัดเจนขึ้นทำให้คนในโลกเนี่ยตื่นขึ้นผู้ฝึกฝนทุกคนหลุดพ้นจากฝันร้ายพวกเขาค้นพบด้วยความตกใจว่าช่วงสุดท้ายของการทำลายสวรรค์และปฐพีนั้นไม่ได้เกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงฉากที่เกิดภายในจิตใจของพวกเขาเท่านั้นเอง ในโดมสวรรค์เบื้องบนซือหาวนั่งอยู่ตรงนั้นเพียงคนเดียวเขากำลังจมอยู่ในกฎธรรมชาติของสวรรค์และปฐพีเขากลายเป็นคนเดียวที่เป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง นั่นคือ การต่อสู้ที่ห้วงกำลังเผชิญอยู่ แม้แต่พวกเราทุกคนก็สามารถสัมผัสได้เขากำลังปราบปรามรอยประทับแก่นแท้แห่งสวรรค์ปราบปรามกฎเต๋าแห่งสวรรค์ได้จริงๆใครบางคนพูดพร้อมกับถอนหายใจ ท่าทางของพวกเขาจริงจังมาก ตอนนี้ซือหาวกลายเป็น คนกลางสำหรับเต๋าผู้ยิ่งใหญ่ กฎแห่งสวรรค์ทั้งหมดกำลังตกอยู่กับเขา และมันทำให้เขาต้องต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่อย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยง ในที่สุดบททดสอบแห่งสวรรค์ก็ปรากฏขึ้น นี่เป็นตัวอย่างของภัยพิบัติจากสวรรค์ที่น่ากลัวที่สุดตลอดกาล สายฟ้าที่เปล่งประกายทุกสายเต็มไปด้วยพลังแห่งเต๋าอมตะ พวกมันฟาดทำลายกายเนื้อของซือหาวโดยไม่หยุดพัก แม้แต่การแสดงออกของผู้อมตะที่แท้จริง ก็เปลี่ยนไป อย่างไรก็ตามซือหาวสามารถรับพวกมันเนี่ยไม่ได้ทั้งหมดโดยที่ร่างกายเขาไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน เนื้อหนังของเขาส่องประกายเจิดจ้าประสานเข้ากับรอยประทับหลักของสวรรค์อย่างต่อเนื่อง เป็นเพราะในยุคที่จักรพรรดิล่วงหล่นเขามีชีวิตอยู่มานานหลายแสนปีความทุกข์ยากแบบใดที่เขาไม่เคยประสบพบเจอมาก่อน ในบางครั้งร่างกายเขาถูกสายฟ้ายิ่งใหญ่ กว่านี้ฟาดฟันจนไม่เกี่ยมอย่างน้อยสุดบททดสอบแห่งสวรรค์ครั้งนี้ ก็ยังอยู่ในระดับเต๋าอมตะเริ่มต้น ดังนั้น เขาจึงไม่รู้สึกหวาดกลัวต่อพวกมันแม้แต่น้อย บททดสอบแห่งสวรรค์ในครั้งนี้ถ้าเป็นเจ้าเผชิญต่อหน้าด้วยตนเองเจ้าจะสามารถรอดชีวิตหรือไม่ ผู้อมตะแท้จริงคนหนึ่งแอบถามอีกคน ตอนนี้การแสดงออกของพวกเขานั้นทั้งหมดจริงจัง พวกเขานึกไม่ออกว่าคนที่ยังไม่สามารถบรรลุความเป็นอมตะจะแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร เวลาผ่านไปอย่างช้าๆบททดสอบแห่งสวรรค์ครั้งนี้ยังคงโจมตีอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน ถ้าเป็นคนอื่น ร่างกายและวิญญาณพวกเขาคงตายไปนานแล้ว แต่กลับไม่สามารถทำอันตรายต่อซือหาวได้ อย่างไรก็ตามใบหน้าทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ครั้งนี้ ต่างบิดเบี้ยวอย่างรุนแรง สิ่งมีชีวิตจากดินแดนอมตะแต่เดิม มาที่นี่เพื่อแย่งชิงผลประโยชน์ แต่เมื่อพวกเขาเห็นว่าซือหาวน่ากลัวเพียงใด ก็รู้สึกหวาดกลัวจนแทบจะวิ่งหนีไปทันที คนพวกนี้เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วแล้วมาถึงอาณาจักรนี้ โดยที่ไม่ทราบว่าซือหาวแข็งแกร่งมากแค่ไหน พวกเขาไม่รู้ว่าสิ่งมีชีวิตอมตะมากมายเท่าไหร่ที่ถูกซือหาวสังหารไปแล้ว พวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขาต้องแย่งชิงโชควาสนาของสวรรค์และปัตตภีกับสิ่งมีชีวิตที่เหลือเชื่อเนี่ยถึงขนาดนี้ พวกเขายังมีโอกาส พวกเขากำลังจะเข้าสู่สถานการณ์อันตรายในไม่ช้า เมื่อเขากำลังจะรวมเข้ากับมันอย่างแท้จริง การถูกรบกวนจะเลวร้ายอย่างยิ่งสำหรับพวกเขา มีคนเยาะเย้ยออกมาเบาๆ เมื่อร่างกายซือหาวค่อยๆชัดเจนขึ้น และกำลังประสานกับแก่นแท้แห่งสวรรค์ก็มีคนจำนวนมากลงมือ ในสุดพวกเขาก็ออกมาจากที่หลบซ่อน แล้วลงมือโจมตีทันที คนเหล่านี้เป็นผู้อมตะแท้จริงสองคนจากตระกูลหาว อาวุธวิเศษของพวกเขาถูกใช้ออกอย่างเต็มกำลัง เพื่อทำการสังหารซือหาวและแย่งชิงโชควาสนาของเขา ทันใดนั้นซือหาวลืมตาขึ้นดวงตาเขาเป็นประกายแสงอันเจิดจ้าอย่างไม่น่าเชื่อ เขาถือกระบี่เซียนไว้ในมือข้างหนึ่ง และอีกข้างหนึ่งคือวังทองแดง เขายืนขึ้นอย่างช้าๆเผชิญหน้ากับการลงมือของสิ่งมีชีวิตอมตะทั้งสอง ข่วงจงตายซะ สองผู้อมตะแท้จริงตระกูลราชามตะไทยซื้อก็เคลื่อนไหวเหมือนกัน จากนั้นมือใหญ่อีกมือหนึ่งเอื้อมออกไปมือข้างนั้นเป็นสีทองบริสุทธิ์ ปกคลุมสวรรค์และปัตตภีต้องการคว้าตัวซือหาวไว้ เพื่อรบกวนและหยุดเขาไม่ให้ปรับแต่งรอยประทับหลักของสวรรค์ การต่อสู้ที่น่าสังเวชในสุดก็ปะทุขึ้น ก่อนหน้านี้ซือหาวตื่นขึ้นมาแล้ว ในความเป็นจริงเขาได้ประสานเข้ากับรอยประทับแห่งสวรรค์อย่างสมบูรณ์ตั้งนานแล้วเพียงแต่เขากำลังรอให้คนเหล่านี้ ลงมือเท่านั้น ศัตรูตอนนี้คือสิ่งมีชีวิตอมตะอาณาจักรเซียน พวกเขาพยายามลงมือขัดขวางไม่ให้ซือหาวนั้นประสานเข้ากับรอยประทับของสวรรค์ พวกเขา หกถึงเจ็ด คนได้ลงมือพร้อมกัน ความรุนแรงพลังพวกเขานั้นน่าเหลือเชื่อเกินจะบรรยาย ต้นกำเนิดพวกเขาล้วนแล้วแต่ยิ่งใหญ่ พวกเขาล้อมซือหาวไว้ภายใน และอยากฉีกเนื้อของเขาออกเป็นชิ้นๆ พร้อมกับขุดรอยประทับแก่นแท้แห่งสวรรค์ออกมา การต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่นั้นรุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อกองกำลังจำนวนมากลงมือพร้อมกันนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่น่าตกตะลึงโดยธรรมชาติอย่างไรก็ตามพวกเขาคำนวณผิดซื่อหาวทรงพลังเกินกว่าพวกเขาจะต้านทานเพียงรัศมีพลังที่เขาปลดปล่อยมาก็สามารถบดขยี้การโจมตีรอบทิศทางให้แหลกละเอียดจนหมดสิ้นร่างกายของเขาทะยานขึ้นสู่ขั้วอากาศผู้คนทั้งโลกต่างตกตะลึงผู้เชี่ยวชาญจากตระกูลราชาอมตะห่าวเฉินตกเป็นเป้าหมายคนแรกซื่อหาวเนี่ยทุบพวกเขาโดยตรงด้วยกระบี่เซียนและวังทองแดงร่างกายพวกเขาพุ่งไปข้างหน้าพร้อมกับบทขยี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางทางไว้ทายาทตระกูลราชามาตาที่มาเพื่อแย่งชิงโชควาสนาครั้งนี้ถูกทิ้งให้ตายอยู่ในความสิ้นหวังแม้แต่ผู้มาตาแท้จริงจากตระกูลพวกเขาร่วมมือกันยังไม่สามารถทำอันตรายข่วงได้ความหวังที่จะเป็นเจ้าของรอยประทับแห่งสวรรค์ของพวกเขาจบสิ้นลง คนผู้นี้แข็งแกร่งมากแค่ไหนกันแน่ห่วงถ้าเจ้ายังคงดื้อรั้นอยู่อย่าโทษว่าพวกเราโหดเหี้ยมก็แล้วกันทายาทราชามาตาไถซื้อตะโกนออกมาตอนนี้เขากำลังยืนอยู่ในวังขนาดยักษ์ภายในราชสำนักความว่างเปล่าที่แตกสลายผู้มาตาแท้จริงตระกูลไถซื้อปรากฏขึ้นต่อหน้าหยุนซีและหม้อสีขาวพร้อมกับยืนอยู่เหนือพระราชวังขนาดยักษ์นั้น จากนั้นพวกเขาไม่พูดอะไรอีกน่ารังเกียจพวกเจ้าทุกคนไร้ยางอายเกินไปผู้คนในราชสำนักคำรามออกมาเจ้ากำลังขู่ข้างั้นหรือในสวรรค์เบื้องบนเสือหาวเย็นชามากเจ้าคิดอย่างนั้นก็ได้ทายาทราชามาตาไถซื้อพูดอย่างเย็นชาถือว่าเจ้ารนหาที่ตายเองซื้อหาวตอบกลับหลังจากนั้นหยุนซีและหม้อสีขาวตามีลำแสงพุ่งออกมาจากภายในร่างกายพวกเขา ลำแสงสองสายพันกันกวาดผ่านทายาทราชามาตาไถซื้อร่างกายแท้จริงซื้อหาวกำลังใกล้เข้ามา เขาดำเนินการอย่างต่อเนื่องการโจมตีครั้งแรกเขาได้ทำลายอัจฉริยะพิเศษจากตระกูลไถซื้อจนร่างกายและวิญญาณเขาแหลกละเอียดจากนั้นกระบี่เซียนในมือเขาแทงไปยังผู้มาตาแท้จริงของตระกูลไถซื้อ ฝนโลหิตปกคลุมทั่วท้องฟ้าในที่สุดทายาทและผู้มาตาแท้จริงก็ถูกฆ่าทั้งคู่ สำหรับสมบัติโบราณเต๋ามาตาตอนนี้มันกำลังหลบหนีไปทุกคนมีสีหน้าบิดเบี้ยวตื่นตระหนกอย่างถึงที่สุดเสือหาวยืนอยู่ต่อหน้าหยุนเซียลูกของเขาเหมือนภูเขาอันยิ่งใหญ่คอยปกป้องพวกเขาอยู่ข้างหลังลำแสงสองเส้นที่พุ่งออกมาเป็นรอยประทับสองเส้นที่ไม่มีวันเสื่อมสลายซึ่งเขาเคยทิ้งไว้เพื่อปกป้องครอบครัวและคนที่เขารักหลังจากนั้นไม่นานวิญญาณผู้กล้า และมนุษย์ทองคำเซียนเจ็ดสีก็มาถึงพวกเขาปกป้องหยุนเซียลูกชายของนางให้ล่าถอยออกไปครั้งนี้พวกเขาได้ทำความผิดใหญ่หลวงถึงกับปล่อยให้สิ่งมีชีวิตอมตะเล็ดลอดเข้าไปในพระราชวังได้ พวกเจ้าทุกคนต้องการรอยประทับแก่นแท้แห่งสวรรค์นี่หรือซื่อหาวถาม ด้วยเสียงฉี่ลำแสงพุ่งออกมาจากภายในร่างกายเขาอย่างไม่เสื่อมคลายเขารวมเข้ากับมันเสร็จแล้วและสัมผัสได้ถึงความพิเศษมันอย่างแท้จริงถ้าพวกเจ้าต้องการข้ามอบให้ก็ได้ซือหาวแยกรอยตาประทับแก่นแท้แห่งสวรรค์ออกเป็นหกและเจ็ดส่วนก่อนพวกมันจะกระจัดกระจายไปยังทิศทางที่ต่างกันผลก็คืออัจฉริยะบิดเบี้ยวสวรรค์จากดินแดนอมตะทั้งหมดล้วนได้รับมันพวกเขาเผยเห็นการแสดงออกถึงความตกใจทุกคนต่างได้รับประโยชน์มหาศาล รอยประทับหลักของสวรรค์เหล่านี้เพิ่งถูกเขาปราบลงดังนั้นมันจึงไม่มีอันตรายใดๆในระยะเวลาสั้นเรายังสามารถรวมเข้ากับตัวเองได้อย่างรวดเร็วมีคนกล่าวด้วยความตื่นเต้นทุกอย่างยอดเยี่ยมมากยกเว้นความจริงที่ว่ารอยประทับแก่นแท้แห่งสวรรค์ถูกแบ่งออกมากเกินไปและกระจัดกระจายเกินไปซื้อหาวให้เวลาพวกเขาประสานเข้ากับรอยประทับครึ่งเดือนเมื่อครบกำหนดอัจฉริยะเหล่านี้ก็ลืมตาขึ้นโดยมีผู้อมตะแท้จริงปกป้องพวกเขา เจ้ารู้สึกอย่างไรหลังได้รับตาประทับแก่นแท้แห่งสวรรค์ซื้อหาวถามจากนั้นเขาก็ยกมือนี่เป็นการต่อสู้ยิ่งใหญ่เกินจินตนาการทุกคนซื้อหาวต่อสู้ผู้อมตะแท้จริงเพียงลำพังจากนั้นเขาก็ต่อสู้อัจฉริยะแปรปรวนสวรรค์ที่รวมเข้ากับรอยประทับหลักของสวรรค์การต่อสู้ครั้งนี้ทำให้ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เนี่ยสูญเสียสีท้องฟ้าดูมืดมนในที่สุดเลือดก็กระเซ็นไปทั่วท้องฟ้ารุ้งสวรรค์ก็ปรากฏเป็นเกลียวไม่สิ้นสุดมีคนถูกฉีกเป็นชิ้นๆนี่คือบุคคลที่ประสานเข้ากับรอยประทับแก่นแท้แห่งสวรรค์อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องอัจฉริยะบิดเบือนสวรรค์คนอื่นถูกฆ่าตายทีละคนแม้ว่าพวกเขาจะมาจากตระกูลราชามาตะแม้ว่าพวกเขาจะรวมเข้ากับรอยประทับแห่งแก่นแท้แห่งสวรรค์พวกเขาก็ยังตายอย่างน่าอนาถน่าสังเวชแล้วถ้าหลอมรวมแก่นสวรรค์ล่ะซื้อหาวถามอย่างเย็นชาเขาฉีกรอยประทับหลักของแก่นแท้สวรรค์ออกเป็นชิ้นๆและมอบให้ศัตรูที่เหลือแต่หลังจากพวกเขารวมเข้ากับมันได้สำเร็จซื้อหาวฆ่าทุกคนทิ้งโดยตรงอัจฉริยะบิดเบือนสวรรค์จากอาณาจักรเซียนเสียชีวิตทีละคนแม้กระทั่งผู้อมตะแท้จริง ก็ยังเสียชีวิตไปด้วยฉากนี้สร้างความสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ ทุกเผ่าต่างหวาดกลัวอย่างถึงที่สุดนี่เป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญระดับเต่ามนุษย์แน่นอนแต่เขาทรงพลังได้ถึงระดับนี้ได้อย่างไร สิ่งนี้ขัดกับทุกสิ่งที่พวกเขาเข้าใจโดยสิ้นเชิงหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ทุกคนในท้องฟ้าต่างตกตะลึงผู้เชี่ยวชาญของอาณาจักรเซียนถูกสังหารเหมือนไก่ทุกคนที่ก้าวเข้าสู่อาณาจักรนี้ไม่มีใครรอดชีวิตแม้แต่คนเดียวแม้จะมีผู้อมตะแท้จริงปกป้องพวกเขาแต่ก็ถึงกระนั้นพวกเขาก็ไม่อาจกลับสู่บ้านเกิดของตัวเองได้ตลอดกาล ผู้อมตะแท้จริงตระกูลราชามาตะก็เสียชีวิตด้วยเช่นกันแม้พวกเขาจะมีอาวุธทรงพลังอยู่ในมือแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าราชาปีศาจคนนี้พวกเขาก็ไม่แตกต่างอะไรจากเด็กน้อยถือมีดคนหนึ่งซื้อหาวกวาดล้างพวกเขาราวกับผักป่าผู้เชี่ยวชาญของทุกเผ่าพันธุ์ล้วนเสียชีวิตลงเช่นนี้ พวกเขากลายเป็นหมอกสีเลือดที่กระจัดกระจายไปทั่วจักรวาล ด้านข้างของซือหาวมีกระบี่เซียนที่ปลดปล่อยแสงอมตะออกมาอย่างไม่สิ้นสุดใต้เท้าของเขามีวังทองแดงชิ้นเล็กๆนี่คืออาวุธที่ซือหาวใช้เผชิญหน้ากับศัตรูตอนนี้สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดินแดนปิดผนึกซึ่งเตรียมจะเคลื่อนไหวก็เงียบสนิทเช่นกันความตายของสิ่งมีชีวิตจากอาณาจักรเซียนเป็นเครื่องเตือนสติพวกเขาเป็นอย่างดีพวกเจ้าทั้งหมดมาจากอาณาจักรเซียนแล้วอย่างไรพวกเจ้าเป็นอัจฉริยะสายเลือดหลักของราชามาตะแล้วอย่างไร ตอนนี้ไม่มีใครสามารถกลับอาณาจักรเซียนได้แม้แต่คนเดียว มันเหมือนกับฤดูใบไม้ร่วงที่พัดผ่านในฤดูใบไม้ร่วง เมื่อมันผ่านไปทุกสิ่งก็มืดครึ้มและรกร้างทุกอย่างเหี่ยวเฉาลงตรงนั้น อัจฉริยะตระกูลราชามาตะที่ยิ่งใหญ่นั้นไม่มีค่าอะไรมากไปกว่าเศษสวะในสายตาข่วง ยิ่งกว่านั้นข่วงยังมอบรอยประทับแก่นแท้แห่งสวรรค์ให้กับพวกเขาเข้ากับมันคว้าโชคตามธรรมชาติของสวรรค์และปฐพีสามารถสะท้อนกับเต๋าของอาณาจักร แต่สุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวมาจะมีประโยชน์อะไรในเมื่อพวกเขายังคงถูกสังหารอย่างง่ายดาย มอบรอยประทับแก่นแท้สวรรค์ให้กับอัจฉริยะของอาณาจักรเซียนแล้วทำการสังหารทุกคนข่วงกำลังแสดงการดูถูกอาณาจักรเซียนอยู่ในที่สุดก็มีคนพูดขึ้นน้ำเสียงเขาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวข่วงเป็นคนกล้าจริงๆกล้าจะทำเช่นนี้เพราะเขามั่นใจว่าไม่มีใครสามารถทำอะไรเขาได้เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับอัจฉริยะแปรปรวนสวรรค์ของอาณาจักรเซียนเสียด้วยซ้ำ เขากล้าทำแบบนี้ทั้งที่เผชิญหน้ากับผู้เชี่ยวชาญของอาณาจักรเซียนด้วยตนเอง แล้วยังเหลืออะไรอีกที่เขาจะไม่กล้าทำอีกห่วงทำอย่างนี้เจ้าคิดจะเป็นศัตรูกับอาณาจักรเซียนทั้งหมดอย่างนั้นหรือ หัวมาตาที่เป็นทายาทราชามาตาหาวเฉินกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นสะท้านร่างกายเขาเต็มไปด้วยเลือดและกำลังจะแตกสลาย มีบาดแผลมากมายเกลื่อนกลาดอยู่ที่ร่างกายเขาแม้ทางวิญญาณดั้งเดิมเขาก็ยังมีรอยแตกอย่างไม่สิ้นสุดก่อนหน้านี้เขาบังเอิญอยู่ค่อนข้างไกลออกไประหว่างการต่อสู้ดังนั้นเขาจึงโชคดีพอจะอยู่รอดอย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาเห็นกลับกลายเป็นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเลือด มันทำให้เขาตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ มีอะไรให้พูดถึงการปกป้องอัจฉริยะตระกูล แม้แต่สิ่งมีชีวิตอมตะหกเจ็ดคนลงมือพร้อมกันยังตายหมดสิ้นสำหรับตัวเขายังมีความหวังอะไรอยู่อีกงั้นหรือซือหาวหันไปมองเขาอย่างเย็นชาจากนั้นด้วยเสียงหงมือใหญ่ก็ตกลงมาจากสวรรค์ร่างกายผู้เชี่ยวชาญเต่าอมตะตระกูลหาวคนนั้นก็แหลกละเอียดดับสูญไปทั้งกายและวิญญาณในเวลาที่ทุกคนยังคงตกตะลึงไม่หายห่วงโหดเหี้ยมและไร้ปราณีอย่างแท้จริงแม้แต่ตอนที่เผชิญหน้ากับผู้คนของตระกูลราชามาตะเขาก็ไม่ได้แสดงความเมตตาแม้แต่น้อยเจ้าสิ่งมีชีวิตอมตะบางตระกูลที่ไม่ได้เข้าร่วมต่อสู้ตั้งแต่แรกกำลังถอนกำลังด้วยความกลัวการต่อสู้ครั้งนี้ช่างน่าสังเวชเกินไปหากพวกเขาลงมือไปด้วยพวกเขาก็จะตายเช่นกันการฆ่าชนิดเจ้าไม่กลัวจะนำกรรมหนักมาสู่ตนเองหรือเจ้าเข้าใจถึงผลกรรมการกระทำของเจ้าในอนาคตหรือไม่พวกมาตาแท้จริงพูดมาด้วยความเศร้าโศกและความขุ่นเคืองเป็นเพราะเขารู้ตัวดีว่าไม่มีทางรอดแล้วการลงมือของฝ่ายตรงข้ามนั้นโหดเหี้ยมอำมหิตเป็นอย่างมากแน่นอนว่า เขาต้องสร้างความคุ้นเคยให้กับตระกูลราชามาตามากมายดังนั้นทุกคนที่นี่จะต้องถูกฆ่าปิดปาก ห่วงสิ่งที่เจ้าทำในวันนี้มันจะลากเจ้าลงสู่นรกอย่างแน่นอนเขาคำรามออกมาซือหามองเขาอย่างเย็นชาเขายังมีทางเลือกอื่นอีกเลยคนเหล่านี้แทบจะปีนขึ้นมาบนศีรษะเขาแล้วพวกมันกล้าแม้กระทั่งคิดจะทำร้ายภรรยาและลูกของเขาดังนั้นพวกมันยังคิดจะรอดไปได้อีกหรือ แม้ว่าเขาจะทนได้แล้วยังไงท้ายสุดแล้วคนผู้นี้ก็ต้องสังหารเขาอยู่ดีซือหาวตวัดมือไปข้างหน้ามันยังคงเป็นฝ่ามือที่ปกคลุมท้องฟ้าร่างกายผู้มาตาแท้จริงคนนั้นระเบิดกลายเป็นหมอกเลือดทุกสิ่งทุกอย่างดับสูญไป นี่คือการตอบสนองของซื่อหาวเขาไม่คิดจะสนทนาให้มากความกับคนเหล่านี้ตอนนี้โลกเงียบลงไม่มีใครกล้าพูดอะไรซื่อหาวดวงตาเต็มไปด้วยความอำมหิตและตะโกนออกว่าแล้วถ้าข้าฆ่าล่ะมันจะทำให้ข้ามีกรรมอยู่รอบตัวมากมายอย่างนั้นหรือ ในตอนนี้รัศมีดวงตาเขาช่างน่าสะใจเปล่งประกายด้วยแสงอันเจิดจ้าอย่างน่าเหลือเชื่อเพียงเขาสะบัดมือเบาสิ่งมีชีวิตอาณาจักรเซียนซึ่งกำลังหลบซ่อนอยู่สถานการณ์การต่อสู้ต่างก็ถูกสังหารไปพร้อมกัน ในความเห็นของทุกคนห่วงปัจจุบันเป็นราชาสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่ใครเทียบได้ใครก็ตามที่กล้ายั่วยุเขาย่อมไม่มีจุดจบที่ดี ในเวลานี้แม้แต่สิ่งมีชีวิตจากดินแดนปิดผนึกก็ยังถอนหายใจออกมาทีละคนนี่คือพลังอันยิ่งใหญ่ของสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีใครเทียบได้อย่างแม่นยำห่วงมีพลังอันยิ่งใหญ่และประเภทนี้อยู่แล้วเขาทำให้ผู้เชี่ยวชาญทุกฝ่ายสั่นสะท้านด้วยความกลัว เจ้าคิดจะหนีเสือหาวหันกลับมามองไปยังทิศทางหนึ่งเป็นคนจากตระกูลราชามาตาไถซื้อคนหนึ่งกำลังใช้อาวุธวิเศษรักษาจิตวิญญาณที่เหลืออยู่พยายามหลบหนีไปเขาคือผู้มาตาแท้จริงเพียงคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่คนอื่นที่ยังรอดชีวิตอยู่ตอนนี้ก็เพราะว่าพวกเขาเป็นคนจากดินแดนปิดผนึก แต่ซือหาวจะไม่ยอมให้คนของตระกูลไถซื้อหนีไปได้ไม่ว่าจะอย่างไรตระกูลนี้มีความกล้าทำร้ายภรรยาลูกเขาดังนั้นพวกมันจะต้องตายข้าซือหาวกลายเป็นริ้วแสงสายรุ้งอันศักดิ์สิทธิ์เคลื่อนตัวผ่านท้องฟ้าแสงสวรรค์พุ่งผ่านรัศมีหลังจากพวกเขาน่ากลัวสุดขีดผลลัพธ์ของการต่อสู้นั้นไม่จำเป็นต้องสงสัยแม้แต่น้อยภายในลมหายใจเดียวกันรัศมีของเลือดก็ปะทุขึ้นในจักรวาลอันกว้างใหญ่ผู้เชี่ยวชาญคนนั้นส่งเสียงร้องอย่างเศร้าสร้อยและตายในที่สุดในระยะไกลประตูดินแดนปิดผนึกก็ปิดลงอย่างช้าๆทุกคนต่างก็รีบหลบหนีให้พ้นจากความตายไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีฝันร้ายก็ยังคงชัดเจนยากจะลบออกจากความทรงจำพวกเขาได้ช่างกล้าเสียจริงจากนั้นภายในท้องฟ้าเบื้องบนก็มีเสียงเย็นชาดังขึ้นคุกคามทุกเผ่าพันธุ์ที่อยู่ใต้ท้องฟ้ามันเย็นและเยื่อไร้ความปราณีราวกับว่าจะรบร้างทุกชีวิต การสังหารได้สิ้นสุดลงแล้วเจ้าต้องการทำอะไรถ้าเจ้ากล้าลงมือโดยไม่สนใจใบหน้าของตนเองวันหนึ่งเมื่อข้ากลับมาข้าจะกำจัดตระกูลเจ้าทั้งหมดขณะนี้กิ่งหลิวเป็นประกายปรากฏขึ้นด้านข้างของซื่อเหาส่งสัญญาณสายนี้ออกไป นี่คือสิ่งที่ซือหาวนำกลับมาจากนรกสายฟ้าในบริเวณใกล้เคียงกับอาณาจักรทะเล ซือหาวรู้ว่าเป็นราชันดินแดนปิดผนึกที่เป็นผู้ควบคุมกิ่งหลิวนี้แต่เพียงพอแล้วตราบใดแสดงเจตจำนงแบบนี้ก็ย่อมเป็นการพิสูจน์ว่าเทพหลิวยังมีชีวิตอยู่ผู้เชี่ยวชาญไม่ใครเทียบได้อาณาจักรเซียนจะต้องหวาดหวั่นอย่างนั้นก็ดีเมื่อเจ้ากลับมาจากอาณาจักรทะเลข้าจะฆ่าเจ้าอีกครั้งเสียงนั้นเต็มด้วยความเย็นชาและโหดเหี้ยมอำมหิตแต่ยังไม่ดำเนินการในท้ายสุดตราบใดเทพหลิวไม่ตายทุกคนรู้สึกรังเลจะฆ่าลูกศิษย์ของเขาหากพวกเขากล้าลงมือจริงในวันที่เขากลับมาเขาจะมีอำนาจพอจะกวาดล้างทุกสิ่งทุกอย่างในอาณาจักรเซียนได้แน่นอนทุกคนมีขีดจำกัดล่างและในความเป็นจริงมันยากมากแม้แต่ราชามาตะยากจะฆ่ามาในตอนนี้เพราะพวกเขาเนี่ยต้องจ่ายราคามหาศาลเป็นเพราะโรคนี้ปฏิเสธผู้เชี่ยวชาญจากโรคภายนอกแม้ว่าดินแดนอมตะในโลกนี้จะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันแต่พวกเขายังถูกปฏิเสธเช่นกันราชามาตะมีพลังอำนาจเพียงใดพวกเขาเข้ามาที่นี่เต๋าของพวกเขาก็ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากตอนนี้เก้าสอนสิบพิภพปฏิเสธบุคคลที่ไม่มีใครเทียบได้อย่างแน่นอนการประลองครั้งยิ่งใหญ่ถือได้ว่าได้มาถึงแล้วดังนั้นจึงไม่มีใครยอมจ่ายราคานี้พวกเขาทั้งหมดต้องการจะอยู่ที่จุดสูงสุดมิฉะนั้นอุบัติเหตุเล็กน้อยอาจทำให้พวกเขาพ่ายแพ้และร่วงหล่นในการต่อสู้ได้สิ่งประดิษฐ์อมตะหลายชิ้นถูกสิ่งมีชีวิตทรงพลังที่อยู่หลังประตูเรียกคืนกลับไปโลกนี้กลับมาสงบอีกครั้ง ซือหาวยืนอยู่ตรงนั้นการโลหิตอมตะให้กลายเป็นยาวิเศษสิ่งมีชีวิตจากเผ่าพันธุ์ต่างๆค่อยๆถอนกำลังไป พลังสังหารที่นี่รุนแรงเกินไปพวกเขาไม่สามารถทนต่อมันได้สิ่งมีชีวิตจากดินแดนปิดผนึกทั้งหมดเงียบเดิมทีมีคนต้องการยึดรอยประทับแก่นแท้สวรรค์แต่สุดท้ายพวกเขาต้องยอมแพ้ความแข็งแกร่งเกินไปไม่ว่าใครก็ตามที่เห็นฉากนี้จะไม่มีใครกล้าแข่งขันกับเขาประชาชนในราชจะสำนักส่งเสียงโห่ร้องการต่อสู้ครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นชัยชนะยิ่งใหญ่การต่อสู้ครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงพลังอันน่าเกรงขามของราชสำนักซื่อหาวกวาดล้างศัตรูทั้งหมดเพียงคนเดียวความสำเร็จเขารุ่งโรจน์เกินไปแม้เวลาจะผ่านไปหลายปีแต่ทุกคนที่ได้เห็นการต่อสู้ครั้งนี้ก็จะไม่ลืมสิ่งที่เกิดขึ้นพวกเขาจารึกเหตุการณ์ในวันนี้ไว้ในใจพวกเขาอย่างลึกซึ้งอาณาจักรที่ต่ำกว่าอย่างมนุษย์กล้าจะสังหารเหล่าขั้วมาตาที่แท้จริงอาณาจักรเซียนกล้าได้กล้าเสียและครอบงำได้เพียงไรหลังจากเฉลิมฉลองมดเขาสันมู่ชิงและคนอื่นต่างแสดงท่าทีข่มขืนซื่อหาวฉีกรอยประทับแก่นแท้สวรรค์ต่อหน้าทุกคนจริงแล้วพวกเขาควรจะฝึกฝนต่อไปอย่างไรในอนาคต ข้าต้องการทดสอบบางอย่างสักหน่อยดูว่าโรคยังกดขี่พวกเจ้าทั้งหมดหรือไม่หลังจากข้าฉีกรอยประทับแก่นแท้แห่งสวรรค์ซื่อหาวกล่าวอธิบายพวกเขาฟังเห็นได้ชัดว่าการปราบปรามประเภทนี้ยังคงมีอยู่เป็นเพราะรอยประทับแก่นแท้สวรรค์สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ครั้งที่สำคัญกว่านั้นข้าต้องการทดสอบว่ารอยประทับหลักของแก่นแท้สวรรค์แยกตัวออกจากร่างกายของพวกเจ้าหรือไม่หลังจากถูกฝังเข้าไป ซือเหากล่าวเป็นเพราะเมื่อเขาขัดเกลามัน ฉากนั้นน่ากลัวเกินไปราวกับทุกชีวิตกำลังถูกทำลาย คนธรรมดาไม่สามารถรับมือได้ เขากลัวว่าหากมดเขาสอนและคนอื่น รวมเข้ากับรอยประทับแก่นแท้สวรรค์อย่างไม่เต็มใจ ก็จะเกิดอันตรายอย่างยิ่งใหญ่ เขาต้องการใช้คนของอาณาจักรเซียนเพื่อทดสอบสิ่งต่างๆก่อน ดูว่ามีปัญหาอะไรไหม ในเวลานี้ซือหาวเปล่งประกายรอยประทับแก่นแท้สวรรค์ทั้งเจ็ดปรากฏขึ้นกับพริบอยู่ในมือเขา พวกมันกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง โดยไม่สูญสลายไปไหน บุคคลทั้งเจ็ดพ่ายแพ้ตกตายดังนั้นรอยประทับแก่นแท้ของสวรรค์จึงต้องออกจากร่างกายพวกเขาโดยไม่มีทางเลือก หลายปีผ่านไปรวดเร็ว สองพัน ปีต่อมามดเขาสอนมู่ชิงมังกรแดงผีเสื้อจับพัดหินศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์วิญญาณสายฟ้า และตัวอื่นล้วนทำงานอย่างหนักเพื่อฝ่าด่านทะลุ หลังจากปีนั้นก็ผ่านไปพวกเขาก็มีอายุมากกว่า เก้าพัน ปีแล้ว บางคนประสบความสำเร็จเช่นมดเขาสอนมังกรแดงมู่ชิงคนอื่น แต่ก็มีบางคนที่ไม่อาจทำได้ ขณะเดียวกันหากพวกเขาเนี่ยทำไม่สำเร็จพวกเขาก็จะแก่แล้ว แม้พวกเขาจะต้องกลายเป็นสิ่งมีชีวิตสูงสุด แต่อายุขัยของพวกเขาก็ยังถูกจำกัดที่ หนึ่งหมื่น ปี ดังนั้นเมื่อทุกคนอายุ เก้าพัน ปีพวกเขาจึงพยายามทำตัวฝ่าอาณาจักรบ่มเพาะ ท้ายสุดพวกเขาก็พึ่งเข้าสู่ขอบเขตผู้สูงสุด โดยไม่สามารถกลายเป็นผู้สูงสุดไร้เทียมทานได้ ในเวลานี้ซือหาวใช้ยานยิ่งใหญ่จากโลหิตอมตะเพื่อให้จูหลินและสื่อจงได้รับชีวิตที่สอง เก้าพัน ปีนี้เป็นเวลาที่ยาวนานมาก ไม่ทราบจำนวนทหารเก่ากี่รุ่นแล้วที่ถูกแทนที่สำหรับโลกมนุษย์นั้นไม่รู้ว่าผ่านไปกี่ชั่วอายุคนแล้ว ซือหาวถอนหายใจเบาในโลกนี้ยิ่งใหญ่ขึ้น แม้แต่ผู้ที่บรรลุเต่าก็หากยังไม่อาจมีชีวิตรอดไปได้กี่หมื่นปี เขาหันกลับมาได้เห็นสิงโตทองในอดีตมันได้กินยาล้ำค่าชนิดหนึ่งที่หายากซึ่งบรรพบุรุษของมันมอบให้ตั้งแต่ตอนที่มันยังเป็นเด็ก นั่นเป็นเหตุผลว่าตัวมันไม่เคยบรรลุเต๋าแต่ก็ยังมีชีวิตอยู่มาจนถึงตอนนี้ อย่างไรก็ตามสิงโตทองคำตอนนี้แก่แล้วขนสีทองกำลังร่วงหล่น เจ้าต้องการมีชีวิตที่สองหรือไม่พี่น้องข้า ซือหาวถามโลกนี้ยังคงเต็มไปด้วยเรื่องราวทางโลกที่ไม่สิ้นสุดภูเขาแม่น้ำที่รุ่งโรจน์มีผู้ที่มีพรสวรรค์ปรากฏขึ้นมากมายแต่ถึงกระนั้นซือหาวยังเย็นชาเป็นเพราะคนที่อยู่ในยุคของเขาแทบตายกันหมดแล้ว ใครเรายังคงอยู่ตลอดไปแม้แต่ผู้บรรลุเต่าหลังจากมีชีวิตอยู่หลายพันปีก็ยังคงเข้าสู่ชีวิตบั้นปลายพวกเขาแล้วเจ้าก็รู้ดีว่าข้าไม่ต้องการสิงโตทองคำสายหัวยังดื้อรั้นมันนั่งอยู่ในดวงอาทิตย์ที่กำลังตกดิน สายตาของมันจดจ้องไปยังชายแดนลุกรังมันกำลังมองไปยังทิศทางที่มันจากมาโอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าขอบครับ